สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Channel Nuha Mangtish Melayu is easy ภาษามลายูง่ายนิดเดียว สำหรับ EP นี้นะคะ เราจะมาพูดถึงในเรื่องของประโยคที่มีคำว่าฉันต้องการในภาษามลายู จะพูดว่าอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ มีโครงสร้างเหมือนกับภาษาไทยนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ เรามาดูที่โครงสร้างของมันกันเลยดีกว่านะ อย่างแรกนะคะ ก็ต้องมีประธานของประโยคค่ะ คำว่า saya คือประธานของประโยคนะคะ เราแทนด้วยตัว S นะคะ ที่หมายถึงว่า subject เนาะ ทีนี้มีประธานแล้วก็จะมีคำว่า nak nak นะคะ ตามด้วยคำนามหรือคำกริยานะคะ สามารถใส่ไปข้างหลังคำว่า nak ได้เลยนะคะ แล้วถ้าเราบอกว่าไม่ต้องการให้พูดว่า saya tak nak แล้วก็ตามด้วยคำนามหรือคำกริยา แค่นี้เองนะคะ ที่ไม่ยากนะคะ เพราะว่ามีความคล้ายกับภาษาไทยนะคะ ไม่มีความสับสนหรือซับซ้อนเหมือนภาษาอังกฤษที่ว่าต้องดูประธานของประโยคก่อน ว่าเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์ แล้วก็กริยาเติม s es อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะคะ เพียงแต่ว่าเขาใช้พยัญชนะของภาษาอังกฤษเท่านั้น บางทีเราดูแล้วเราอาจจะหลอนนึกถึงภาษาอังกฤษ จริงๆแล้วภาษามลายูง่ายนะคะ มีโครงสร้างคล้ายๆกับภาษาไทยในหลายๆเรื่องเนาะ อย่างเช่นประโยคที่ว่าฉันต้องการจุดๆๆเนี่ย ก็พูดได้ง่ายเลยทีเดียวนะคะ ก็คือ saya nak ก็คือฉันต้องการ ถ้าไม่ต้องการล่ะ ให้พูดว่า saya tak nak นะคะ Saya tak nak ไม่เอาอะไรล่ะ ไม่ต้องการอะไรล่ะ ก็เอาคำนามหรือคำกริยาไปใส่ข้างหลังนี้ได้เลยนะคะ ที่ต้องรู้ก็คือ ต้องรู้ว่า saya หรือประธาน ในภาษามลายูมีคำว่าอะไรบ้าง แค่นั้นเองนะคะ ก็เรื่องนี้เราก็ได้เรียนแล้วเมื่อ EP ที่แล้วนะคะ ลองกลับไปย้อนดูแล้วกันเนาะ โอเคค่ะ ทีนี้ เราลองมาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ ตัวอย่างประโยคแรกเลย คำว่า saya nak baju biru มีความหมายว่าฉันต้องการเสื้อสีฟ้า ถ้าไม่ต้องการล่ะ Saya tak nak baju biru ฉันไม่ต้องการเสื้อสีฟ้าค่ะ เห็นไหม Saya เป็น subject นะคะ เป็นประธานของประโยคตามด้วย nak ที่แปลว่าต้องการนะคะ แล้วก็ baju biru คำว่า baju นะคะ ที่ขีดเส้นสีเหลืองเนี่ย เป็นคำอะไรเอ่ย เป็นคำนามนะคะ เป็นคำนาม ขอใช้สีดำเนาะ เป็นคำนามค่ะ นะคะ ส่วน biru ก็คือคำขยายคำนามนั่นเอง หรือเราเรียกว่าคำคุณศัพท์นะคะ ตรงนี้ ต่อไปค่ะ ถ้าเราจะทำเป็นประโยคปฏิเสธหรือว่าไม่ต้องการนะคะ เราก็จะมี saya tak nak นะคะ มี subject ค่ะอยู่ข้างหน้า saya tak nak ก็คือไม่ต้องการ tak แปลว่าไม่นะ nak ก็คือต้องการก็จะกลายเป็นว่าไม่ต้องการ baju biru ซึ่งคำว่า baju ก็จะคือคำนามนะคะ แค่นี้เองไม่ยากนะคะ ต่อไปค่ะเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่ง นั่นก็คือ saya nak pergi tidur saya nak pergi tidur มีความหมายว่าฉันต้องการไปนอน ทีนี้หา subject ค่ะอยู่ไหนเอ่ย subject อยู่ข้างหน้านี่เลยค่ะ saya แล้วก็ตามด้วย nak แปลว่าต้องการ ทีนี้ pergi ค่ะ เรามาดูที่คำว่า pergi pergi นี้นะคะ เป็นแปลว่าไปนะคะ เป็นคำอะไรคะคำกริยาเนาะ เป็นคำกริยาค่ะ ลืมรอเรือเนาะ เป็นคำกริยานะคะ แล้ว tidur ล่ะ ก็เป็นคำกริยาเหมือนกัน จะเห็นว่าในภาษามลายูกริยาพบกับกริยานะคะ ก็ไม่ต้องไปเติมอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็สามารถเติมข้างหลังต่อได้เลยนะคะ โอเคเนาะ ต่อไปค่ะ ถ้าจะบอกว่า saya tak nak pergi tidur มีความหมายว่าฉันไม่ต้องการไปนอน ก็แค่ใส่คำว่า tak nak แค่นั้นเอง ที่เหลือก็เหมือนเดิมนะคะ ง่ายๆค่ะมาที่สไลด์ถัดไปนะคะ สไลด์ถัดไปก็จะพูดถึงในเรื่องของคำศัพท์นะคะ ที่มีความหมายว่าต้องการ แต่ว่าจะใช้ในกรณีที่แบบว่าทางการนะคะ หรือค่อนข้างทางการก็ได้นะคะ อาจจะใช้กับคนที่เราไม่สนิท หรือใช้กับคนที่อาวุโสกว่า ก็คือเป็นคำที่ค่อนข้างทางการนั่นแหละเนาะ แต่ถ้าเราจะพูดกับเพื่อน พูดกับคนที่เราสนิท ก็ใช้คำว่า nak กับ tak nak แค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าจะทางการหน่อยก็มาใช้คำว่า hendak กับ mahu นะคะ hendak ลองดูตัวอย่างประโยคนะคะ Nuri hendak pergi minum air มีความหมายว่านูรีต้องการไปดื่มน้ำนะคะ ต้องการไปดื่มน้ำ โอเค ซึ่งจะเห็นได้ว่าต้องการจุดๆๆต้องการอะไรก็สามารถใส่ทั้งคำกริยาและคำนามได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า mahu mahu นี่นะคะ แปลว่าต้องการเช่นเดียวกันแต่สามารถพูดสั้นๆได้ว่า mau mau อะไรอย่างเงี้ย ก็คือ saya mahu makan ikan หมายความว่าฉันต้องการกินปลาประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ยังไงก็ฝากติดตามกันต่อด้วยนะคะ Terima kasih. Bye bye. Thank you.